อีกหนึ่งเมนูครับ มีความครบรสอยู่ในตัวเลยแหละ เมนูผัดเปรี้ยวหวานครับ กินทีไรข้าวหมดหม้อทุกที ไม่ต้องรอช้าครับ เริ่มตั้งกระทะเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ รอจนกว่าน้ำมันจะร้อนนะครับ แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปครับ ผัดกระเทียมสับให้เหลืองหอมตามเคยเลยครับ กระเทียมได้ที่แล้วครับ เชฟจะใส่หมูลงไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมครับ วันนี้ใช้เป็นหมูหั่นชิ้นนะครับ ชิ้นเล็กๆก็พอครับ หั่นหมูก็หั่นขวางลายนะครับ หมูจะได้นุ่มๆครับ อ่ะ เมื่อผัดจนได้ที่แล้วครับ เชฟก็จะเติมน้ำลงไปอีกเล็กน้อยครับ วันนี้เราจะให้ผัดเปรี้ยวหวานของเรามีความขลุกขลิกขลุกขลิกเนี่ยครับ ซอสมะเขือเทศลงไปอีกสองช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เกลือป่นอีกสักครึ่งช้อนชาครับ น้ำตาลทรายอีกหนึ่งช้อนชาครับ เริ่มผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ สีสันเริ่มออกมาน่ากินแล้วครับ ตามด้วยเนื้อสับปะรดอีกหนึ่งร้อยกรัมครับ เราจะผัดให้น้ำสับปะรดเนี่ยออกมาด้วยนะครับ จะไม่ได้มีความเปรี้ยวเปรี้ยวๆหวานๆอยู่ในกับข้าวของเราวันนี้ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศอีกประมาณสองลูกครับ หั่นเป็นเต๋าใหญ่นะครับ แล้วก็หอมใหญ่อีกเหมือนกันครับ อีกประมาณร้อยกรัมครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยครับ แล้วน้ำของเขาจะออกมาออกรสออกชาติมาเลยแหละครับ คราวนี้เชฟจะเติมแตงกวาลงไปอีกหนึ่งร้อยกรัมครับ สีสันของผัดเปรี้ยวหวานเราวันนี้สวยงามมากๆเลยเห็นไหมครับ น่ากินจริงๆเลยครับ เราก็จะเริ่มผัดไปเรื่อยๆนะครับ ผัดให้น้ำของวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยออกมาให้หมดเลยครับ จะมีความครบรสกันตรงนี้แหละครับ ผัดจนได้ที่แล้วครับ เชฟก็จะโรยพริกไทยลงไป เพิ่มกลิ่นหอม แล้วก็ต้นหอมหั่นท่อนลงไปอีกนะครับ เพิ่มกลิ่นหอมลงไปในขั้นตอนสุดท้ายเลยครับ ผัดให้เข้ากันสักเล็กน้อยครับ ใครไม่ชอบผักนะครับ ถ้าได้กินเมนูนี้รับรองว่ากินผักเก่งแน่ๆเลยครับ ลองทำให้ที่บ้านทานกันดูนะครับ เด็กๆหนูๆเนี่ยน่าจะฝึกทานได้กันได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ ลองทำกันดูครับ